อ่ะแล้วเข้ามาตรงนี้ทีมซีเคมาเลเซียจะ fight กับด้านหน้าของ RRQ Athena และดีๆไปน็อกยูไฮบอยได้แล้วเล็กซ์โดนน็อกจากเออร์นี่ศูนย์เจ็ดไปเออร์นี่ศูนย์เจ็ดได้เก็บแต้มจากเล็กซ์ไปและดีๆได้แต้มจากยูไฮบอยไปทีมซีเคมาเลเซียออกจากเกมตอนนี้เหลือสองทีมเจ็ดชีวิตครับแล้วจีนายเดินขึ้นมาจากวันนี้เก็บโซเลออกจากเกมไปเหมือนกัน
เนี่ยมันคือเบสิกนะและเรียบร้อยไหมเบสิกแบบนี้ เรียบร้อยดีฮารุทครับโดนน็อกจากแกงโซ่ฮะซูเคจิน
อย่างคมและปีนหลังคาขึ้นมาบอกว่าลุดแล้วหลบหลังต้นไม้ตรงนี้แต่เก่งโซ่ต้องระวังทางอื่นด้วยนะครับดูครับน้องเก่ง
ใช่ฮะ
เข้าสู่ week ที่ สาม แมตช์ที่ สอง ครับ หรือเกมที่ สามสิบสอง นั่นเองครับ และนี่คือคะแนน สามสิบเอ็ด เกมที่ผ่านมานะครับบิกตอนเลดเอเรียนอินโดนีเซียนำอยู่เป็นอันดับที่ หนึ่ง นะครับ มาดูทีมไทยนะครับ RRQ Athena อยู่ที่ สี่ ทีม Secret Jin อยู่ที่ หก แล้วก็ Power แปดแปด อยู่ที่ เจ็ด นะครับ แล้วเกมต่อไปเป็นเกมที่ สามสิบสอง นะขอบอกว่าทีมไทยเนี่ยเอาจัดๆเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยไทยขึ้นไปติด top สาม นะครับแต่จะเป็นทีมไหนบ้าง แล้วทีมไหนจะได้แชมป์ไปลุ้นกันเลยนะครับ ขอบอกว่าเกมนี้อย่างมันแล้วก็อย่างลุ้นครับ
ในวงกลางๆแม่นานๆทีจะได้เห็นนะวิคแคนดี้วงแบบนี้ฮะ
จริงฮะวงที่ไม่ค่อยเดือดร้อน
เออ
นะครับไม่หิวน้ำนะครับ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนาวีเอารถมาชนแล้ว
เอ้ย
ซัดใส่จีเอลเซนเลยละฮะ
เจียเซนบอกอะไรวะหน้าเรามาด้วยกันไม่ใช่เหรอวะเพื่อนแล้วลากเข้ามาในห้องตันตรงนี้เรียบร้อยทิกซี่ครับน้องเจียเซนไปเจียเซนบอก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องเล่นโอ้บอยซ้ำหมดจากเกมทันที
ปวดหัวฮะตรงนี้แล้วมาสามคนเลยแล้วดูเขาดีเอสต้องไปเลยครับ
เฮ้ยพี่อาร์แต่ผมรู้สึกว่านาวีแกเฉียบเหมือนกันนะ
อืม เออ
มันถึงตัดสินใจ
อืม
ผมว่าแกอาจจะเห็นก็ได้นะว่าบ้านนี้มีหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฟุตบอลริสครับ ตุรกีฮะทีมนี้
สัปดาห์ที่แล้วดูดีขึ้น
ดูดีฮะดูดี
นะแต่สัปดาห์นี้ดูนิ่งๆไปนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห สัปดาห์แรกนี่ทำไปเพียงแค่ห้าสิบหกแต้มครับ
ครับ
สัปดาห์สองซัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต้ม
อืม
สำหรับฟุตบอลริสครับตอนนี้ยังรั้งอันดับที่สิบเอ็ดอยู่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแต้มครับ ทีมไทยของเรานะครับ Secret Jin ทู เค Cosmos ครับ จากสัมภาษณ์เขาเขาครั้งก่อนนะครับผมก็
ครับ
หลักๆคือปัญหาเรื่องการสื่อสารนะและการตัดสินใจในการภาพรวมของทีม
อืม ที่เขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมเขาบอกวันแรกที่เขาทำผลงานได้ดีคือตอนนั้นคือพูดอะไรคือไปทางนั้นเลย
ใช่ใช่ ทางเดียวกัน
แต่พอวันที่สองวันอีกต่อมาเนี่ยคือกลายเป็นว่าพูดอะไรปุ๊บมันมันเริ่มไม่ไปทางเดียวกัน
อืม เริ่มเป๋
ใช่ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยสำหรับการไฟท์
ๆใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยมันคือเบสิกนะและเรียบร้อยไหมเบสิกแบบนี้เรียบร้อยดีฮารุทครับโดนน็อกจากแกงโซ่ฮะซูเคจิน
อย่างคมและปีนหลังคาขึ้นมาบอกว่าลุดแล้วหลบหลังต้นไม้ตรงนี้แต่เก่งโซ่ต้องระวังทางอื่นด้วยนะครับดูครับน้องเก่ง
ใช่ฮะ คือรุดน็อกไปนี่เพื่อนเขาไม่น่าจะอยู่นิ่งนะครับ
ใช่ครับ Power ครับกอไผ่ครับอยู่ใกล้ๆกับอ่ะและลุดเรียบร้อยครับ จี แซด ซ้ำลุดออกจากเกมไปแล้วครับคิวแรกมาแล้วนะครับสำหรับซีเคจินจากประเทศไทย
ใช่ครับ เหมือนรุดเองในแกแตกขบวนมานะครับมาเจอซีเครตจินฮะ นี่ครับเพื่อนยังอยู่ตรงนี้สามคนฮะแต่ทำไมรุดเจไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
นั่นสิฮะ
ซึ่งก็ใกล้กับซุดแล้วก็นี่ครับซุดซุดบอกเฮ้ยโลนินหม่งเข้ามาอัลฟาเซเว่นรออยู่หลังรั้ว
โลนินบอกไม่มีคนเพื่อนบ้านนี้ฟรีๆเลยผม scout มาแล้วฟรีๆเฮ้ยบ้านนี้เคลียร์เพื่อน
เอ้ย
แต่ว่าหลังเข้ามาเอ้าแล้วนี่ครับเซนาเท็กซ่าครับไปน็อกได้ครับด้านหน้าโดนน็อกไปแล้วหลังเข้าจังหวะนี้อย่างสวยครับอาเบลลี่โดนน็อกหน้าเข้ามาแบบเฮ้ยเพื่อนหลังกำแพงไปตัวหนึ่งแล้ว
เอ้า
double knock ฮะจังหวะนี้ของวิทูทูเค
เอาเลยครับแล้วเรียบร้อยไหมฮะโดนสวนมาแล้วเซนาเท็กซ่าปาระเบิดเก็บไปสวักกิ้งครับเก็บอับรีออกจากเกมไป
แล้วนี่เหลือคนเดียวจังหวะนี้โรนินปีนออกมาบอกมานี่ให้มันจบจบไปเรียบร้อยเลยครับ
จบ
ซุสอีสปอร์ตครับบ้านนี้มันเงียบเหลือเกิน scout มาบอกให้เพื่อนไม่มีคน
<laughs> คือจะว่าพลาดก็
ไม่พลาดครับ
พูดเออพูดยากนะ
ผมบอกว่าฟาเซเว่นพื้นฐานดีคือการแคมป์บ้านและเนียนดีแล้วจังหวะนี้แอ็กเซอร์ยิงแล้วระเบิดใส่ซูกูตายไปหนึ่งครับกอเซนจากสวีเดน
อืม ก็ถือว่าเสียเหลี่ยมให้อัลฟาเซเว่นไปเลยครับเมื่อกี้นี้สุดครับ
ใช่ครับ แล้วดูโจนี้กลางสะพานลอตดินี่ครับไปน็อกโทรคิสได้แล้วยิงต่อมาของแอ็กเซอร์สเปรย์หวังจ้านี่ครับไปหวังซ้ำครับรีเวสเลย
เรียบร้อย เรียบไหม
headshot แอ็กเซอร์ไป
โอ้เขา cover กันสวยเหลือเกินครับแล้วดูฮะรีเวสครับจะช่วยโลคิสได้หรือเปล่าฮะอยู่กลางสะพานแบบนี้
โอ้โหน่าจะยากแล้วนะครับแล้วดูครับแค่เผลอยืนนิ่งสวนแค่นี้ก็น็อกกันแล้วนะพี่อันนะ
เนี่ยเนี่ยอืม
แล้วตรงนี้ครับรีเวส คูสี่ขึ้นมา
ดูครับเราตัวนี้ cover ให้เพื่อนครับแล้วดูเหมือนจะพยายามหาทางซ้ำโรคิสให้ได้ รีเวสตัดใจแล้วฮะโรคิสครับเป็นคิวของกองโซ่ไปของ เค พี
ใช่ <coughs> กอนโซ่
เนวี่อยู่เก้านาฬิกาอยู่ ไกลวงเลยฮะ
อยู่แบบ
อื
จุ่มวงฟ้านะ
มโอ้โห
แล้ววงจะอัปเดตกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูว่าเด้งไปไหน
เอ้า
บีบกลางมาเฮ้ยวันนี้วงเป็นที่ใจดีนะ
นั่นน่ะดิฮะ
ค่อนข้างใจดีนะ
สวยๆเลย
ถือว่า balance ทุกคนนี่ถือว่าโอเคเลยเดียว
ใช่ครับ
รักวงแบบนี้ครับ
และเป็นผลดีกับนาวีด้วยนะเพราะมันใกล้พวกเขา
อ่า ก็ไม่ได้ไกลมาก
ใช่ฮะ
ถ้าเมื่อกี้เด้งขวาสุดโต่งนะผมบอกเลยนะวิกำหมัดเหมือนกัน
บันเทิง
คอสมอสครับบอกว่าได้ยินเสียงอะไรแวบๆแวมๆแถวนี้ครับคอสมอสกำระเบิดก่อน คอสมอสจะเดินออกมาแล้วโดนยิงโดนยิงโดนยิงคอสมอสเจ็บหลบเข้าไปก่อนให้ปาระเบิดมาแค่ลูกเดียวเกือบน็อก
ถูกต้องนะถ้าน็อกนี่ผมบอกเลยว่าบันเทิงเหมือนกัน
แล้วเขาอยู่ high ground ดีเอโซเรตกำระเบิดเหมือนกัน
โด่งๆเข้าไปฮะ โอ้โหปาไม่เข้าแล้วคอสมอสบอกว่าเริ่มรู้สึกถึงความวิกฤตและเก่งโซ่พุ่งเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งของบ้านครับ หวังว่าจะมาช่วยเพื่อนได้ทันนะตรงนี้
แต่ว่าต้องระวังนะเพราะตรงนี้มัน high ground นะครับเนี่ยคือโซเรตค่อนข้างได้เปรียบมากๆครับแล้วแรนดอมระเบิดไปด้านหน้าก่อนอุ้ยป่าแม่นด้วยนะ
จริงฮะ จะกายเข้าหน้าต่างไปเลยนะน่ะ
จริงแต่ริมรั้วนี่ก็ถือว่าถือว่าป่าดีแล้วนะ
เฉียบเฉียบเลยครับ
แล้ว ทู เค ครับ ทู เค ก็โฟกัสนะครับรู้แล้วครับว่า high ground ตรงนี้มีคนครับแล้วซินเฮอร์เจ้านี้ไปน็อกไอซ์ของพาวเวอร์
เอ้ย อ้าว
คูณสี่ของ ทู เค คูณสี่ของ ทู เค ทู เค พลิกพลิกหลบอยู่ครับตรงนี้เราพยายามวิวดูอยู่ ทู เค รอจังหวะไว้
ดูครับรอจังหวะแบบนี้คือต้องใจเย็นครับถ้าไปใจร้อนกว่าเขานี่มีสิทธิ์ลำบากได้เหมือนกันแล้วเรียบร้อยฮัสซินเหอได้คิวจากไอซ์ไปครับ
ใช่ครับไอซ์โตเกียวจะเกมไปนะครับเราดูเกงโซ่
น่าจะไปเจอกันกลางทางหรือเปล่านะครับ
อืม
อืมสำหรับ Power แปดแปดกับ โฟร์ เอ็ม นะ เกนโซครับตัดมาที่โซเลสดูฮะมุมกว้างๆครับ มุมที่คลาสดิจิตอลแอตแลนติกเขากดเราอยู่นะ เฮ้ยแล้วซีเครตไม่ได้รอครับพี่อูครับ
ใช่ครับ
เหมือนจะขับรถไปชนซะเลยฮะตรงนี้
เอ้ย ไม่เอาสิลูกแหมค่อยๆคุยกัน
เออ
เราอยู่ในวงสวยๆอยู่
ในวงที่อัปเดตมาฮะ โฟร์ เอ อยู่ใกล้ power จริงๆแล้วดูแกงโซ่ยิงสวนมาเรียบร้อยฮะ
โอ้ย
เอ็ม ยี่สิบสี่ headshot น็อกโซเลสไป
สบตานะฮะเกงโซ่นี่ขยิบตาทีเดียวเท่านั้นแหละฮะหน้าขมำลงไปด้วย เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วทูเคเดินมาประชิดเลยเดินมาประชิดเลยแต่แบบนี้ก็เสี่ยวเหมือนกันนะผมบอกก่อนนะคอสมอสเดินมาคอสมอสแล้วเขาชุบเสร็จแล้วระยะมันไกลเกินไปแล้ว
เสียวเหมือนกันนะ
ดี เอ ถอยกำลังออกไปครับ
เอ้ย และซีเครตก็ถอยเช่นกันนะคือรู้สึกว่ามันวิ่งมาไกลเกินไปแล้วนะครับ
อืม
โอ้ถือว่าตัดสินใจได้ดีฮะสำหรับ ซีเครตจินครับ
ถูกต้องครับและรวมไปถึง ดี เอ ด้วยนะครับคลาสดิจิตอลแอตแลนติกครับ
นี่ฮะนี่ฮะ
แล้วคอสมอสขึ้นมามุมนี้ซะเองครับดูฮะเฮ้ย
ครับ
แล้วได้เปรียบแทนแล้วคอสมอสมาเอ้ยมุมมันไม่ได้มันมันยังหาเหลี่ยมยิงไม่ดีเฮ้ยแต่ต้องระวังนะ
โอ้ยหล่นหล่น นั่นน่ะดิครับคอสมอส
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง
พลิกหรือเปล่าฮะคดี
โอ้ยไม่น็อกไม่น็อกฮะดีแล้วครับแล้ว
เริ่มรู้ทรงแล้ว ทู เค ถอยกลับ
แต่ว่าแต่ว่าจีแซนหลุดออกไปแบบนี้ต้องถอยก่อนครับแล้วอีกด้านหนึ่งรอไปน็อกทโซเคได้จีแซนต้องเอาตัวรอดเลยครับเพื่อนมาช่วยไม่ได้ครับไซรัสวิวดูอยู่
เอาละครับเหมือนลูปจะโดนกระทำเหมือนกันแล้วดูฮะ เค พี กอนโซ่ไป headshot น้องใส่รอได้ครับของอัลฟาเซเว่น
จีแซ
ง้างรออีกแล้วซีซัด
ระเบิดไปริมรั้ว ใส่ลัดเกือบน็อกแล้วมาอีกลูกหนึ่งโอ้ยไม่น็อกอีก
เฮ้ย
พระอะไรวันนี้จีแซว่าไงลูกมีอีกลูกไหมให้มันน็อกน็อกไปตรงนี้แล้วไซรัสเนี่ยถอนกำลังไปไม่ได้ด้วยนะครับแล้วพยายามวิวดูแล้วมาอีกลูกหน้าโยกมายังไม่น็อก
โอ้โห ใช่ครับ ปั๊มมันเดลีนซะเลยฮะดอกนี้แล้วเรียบร้อยฮะไรเซนไป headshot น็อกแมททอยครับของทีมซีเครต
ไซรัสบอกทนไม่ไหวแล้วครับอยากจะสู้เต็มเต็มอกแล้วตอนนี้ฮะโดนระเบิดไม่พักเลยยังไม่ได้ขึ้น scope เลย
อืม
แล้วเออร์นี่ศูนย์เจ็ดเจ้านี้ไปน็อกโซเลของ ดี เอ อ้าว ดี เอ ดี เอ ยัง fight อยู่กับซีเคจินเลยฮะอีกด้านหนึ่งเหมือนเคลื่อนตัวไปแล้วโดน อาร์ คิว รับนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ดูครับเกงโซยังกดขี่ไซรัสอยู่ตรงนี้ครับ
ไซรัสไม่น่ารอดแล้วนะ
เหมือนวงเด้งลงมาซ้ายล่างอีกนิดหนึ่งครับพี่ฮะ
โอ้
อัปเดตมาคือแก๊งนี้ก็ยังอยู่ในวงนะ อาร์ คิว ชนะอยู่กลางวงเลยครับ
ใช่ครับ
และใกล้กับ โฟร์ เอ็ม และ Power แปดแปด
ไซรัสว่าไงครับ ไซรัสกับเลคือเหมือนมันติดอะแล้วมันไปไม่ได้นะครับแล้วโซเลตนี่เพื่อนชุบขึ้นมาหรือยังน่ะน่าจะชุบขึ้นมาแล้วนะ
อืม มาแล้วฮะมาแล้วครับ ภาพภาพด้านบนนะแบบ Bird Eye View นะตรงนี้ครับ ไซริมไปแล้วฮะแต่คอสมอสเข้ามาเสริม
กลายเป็นซิเคจินรวมเป็นสี่ส่วน ดี เอ เหลือแค่สามเพราะเพื่อนนี่ขับรถออกไปหนึ่ง
ใช่ครับ เออ
แล้วออกไปเนี่ย
ไปไหนล่ะฮะ
ไม่ใช่เพื่อนไปไงต่อ
รถเพื่อนก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ โอ้เหมือนจะมีจอดติดเขาอยู่นิดนึงครับแต่ว่ามาเอาไม่ได้แค่นี้เอง
โอ้และไซรัสนี่แกวิ่งตัดสินใจแบบย้อนไปเลยนะ
อืม
แกย้อนแล้วแกสวดมนต์ออกไปเลยอะเพราะว่าติดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
<laughs> จริงครับ
จีแซด
โอ้แล้วไปแล้วฮะลงมารถด้านล่างนี่ครับมีเหลืออยู่แล้วเลยังอยู่ไซรัสยังอยู่ครับ
แต่ว่าไซรัสเนี่ยเหมือนจะปลอดภัยขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่
แต่คราวนี้ที่น่าห่วงคือเลครับเพราะบนหัวของเลเนี่ยมี จี แซด อยู่
แต่มุมก็ยิงกันยากนะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อนี่ไงที่เขายิงนะเบียร์สิบเอ็ดกับ
นี่ไง
จี ไนน์ ครับ
โอ้นี่ครับยิงจากด้านหลังนะ
อืม
เป็นมุมยิงฟรีครับ คือ ดี เอ แกคงรู้ว่าอยู่อยู่นานกว่านี้คงวิกฤตแล้วนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นี่ครับ เรย์ครับ จะวิ่งลงไปหาเซริมหรือเปล่า โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ในวงตอนนี้นี่คือใน map ทางด้านขวามือเรานี่คือ Secret G อาร์ คิว China และขวาไปหน่อยมีเฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยเรียบ
เลเรียบร้อยเบียร์สิบเอ็ดน็อกเลไปครับท่านผู้ชมซีริมบอกเพื่อน bye bye
หมดโอกาสแล้วครับสำหรับเซริมที่จะดึงเพื่อนขึ้นมาครับ และเลนี่ก็เก้งกังอยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะหลังมันเปิดมั้งพี่ไอครับ
อืม ดูครับแบบนี้ แต่เบียร์ดูเหมือนจะหามุมซ้ำไม่ได้นะ
ไซรัสยังไม่จบนะครับวิ่งกลับมาครับพี่อาร์ตเอ้ยดีเอก็เป็นเรื่องของเขานะ
เหมือนตัดสินใจไม่ขาด
คือวิ่งหนีไปได้แล้วนะ
อืม
วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาเนี่ยเสียเปรียบด้วยนะเพราะเพื่อนไปอยู่นู่นแล้วพี่อาร์ตแล้วเลเนี่ยน็อกคือช่วยไม่ได้แล้ว
ใช่ฮะ เบียร์สิบเอ็ดพยายามจะหาเหลี่ยมนะ
นะครับหาเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เบสิบเอ็ด
อืม ไกลไปสักหน่อยไหมฮะ ตรงนี้
ดูครับแกก็พยายามจะ พยายามจะล็อกไว้อยู่แล้วดูจอโดนซ้ำจากจี
เรียบร้อยฮะ
ไนน์ มินิซ้ำเลไปแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ เป็นแต้มของ RRQ Athena ครับ เมื่อสักครู่นี้
ดี เอ นะครับเคลื่อนตัวออกจากที่ปะทะเนี่ยมาอยู่ในบ้านตรงนี้สองคนแต่ว่าไซรัสยังคงติดอยู่ด้านบนนะ
อืม ใช่ครับ ดูครับโซเรส
อยู่ไฟนี้นานมากฮะ
นานมากครับ นาน
ครับ
นานจัดนะฮะตรงนี้
เฮ้ยไซรัสไปแล้ววะ
เอามาดูวงฮะตอนนี้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห มีสิทธิ์ปะทะกันสูงมากฮะแต่ละทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นบิกตอนครับกับโคดิน่าพาวเวอร์และ โฟร์ เอ็ม กับ Power แปดแปด ของเรานะ
ใช่ครับแล้ววงเด้งขึ้นข้างบนครับตอนนี้ทีมไทยของเราสวยๆเลยครับสิบห้าครับซีเคจินอยู่ในวงกลางวงยี่สิบสี่
อืม
อาร์ คิว เทน่า
ครับ
หมายเลขเก้าครับ Power แปด เค พี เอส อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวง
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ Power แปดแปดเหมือนเหลือสามคนเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับแล้วหกนาฬิกาพี่อาร์ตครับผมบอกเลยว่ายับเยินนะ
ยับเยินฮะ บิกตอนครับ ทีม Secret มาเลยฮะ โคดิน่าพาวเวอร์ และกำลังจะมีฟุตบอลิสเข้ามาด้วยฮะ
เอาละนาวีขยับเข้ามาในวงแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วมาย้อนรอยหลังของซีเคจินโอ้โหแบบนี้ซีเคจินต้องระวังนะครับเนี่ย
เอ้ย ใช่ครับ
ดูครับนาวีครับโอบอย
แกเข้าวงสวยขึ้นเยอะนะ
หมายถึงนาวีเหรอ
นาวีนะ อืม มาช้าๆ แล้วก็รอปะทะอย่างเดียวนะครับ
เก่งโซ่ครับพยายามจะ scope ดูด้านหน้าก่อนนะครับแอ็กเซอร์จากนี้โดนไลเซนครับน็อกไปฮะ
อาป่ะ แอ็กเซอร์เปิดก่อนแล้วครับแบบนี้ โดนน็อก โดนน็อกฝ่ายครับ
ใช่ครับอ๋อแล้วแบบนี้เนี่ยถ้านาวีไปยิงแบบนี้เนี่ยผมว่าซีเคจินน่าจะได้ยินเสียงปืนแล้วว่าด้านหลังมานะครับเดี๋ยวดูครับโอบอยโอบอยตัวรอดมาก่อนแล้วเดินต่อไปก่อนครับสำหรับทางนาวีเหมือนนาวีไม่มีรถนะเนี่ยไอ้ช็อตตรงนี้ไปน็อกลักซี่ของบิกตอนเลเลียสวนคืนเหมือนกัน
อืม ดูครับ ดี อาร์ เอส ครับ อยู่ในตรงนี้แล้วดูครับ เร็กซ์ไปน็อกเซลซักซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิกตอนน็อกสองนั่นนะ
นี่ใช่ฮะ
เพราะหกนาฬิกาด้วยไง
ใช่เมื่อกี้มี
ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้นอกจากประทะนะฮะ
ถูกต้องครับมี Secret รออยู่ในวงด้วยฮะ แต่ยังซ้ำกันไม่ได้นะครับตอนนี้เปิดน็อกกันได้ก่อนครับแต่ว่ายังซ้ำไม่ได้ นี่ครับระยะที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ครับเบกตอนอยู่ไกลๆเลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่มีโคลิน่าพาวเวอร์และซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้มี Secret มาเลยครับ คือเหมือนยิงเช็คของกันหน่อยนะ ทำลายเกาะกันไปทำลายหมวกกันไปฮะคู่นี้ นี่ฮะระยะที่เขาน็อกกันครับ น็อกในบ้านก็ค่อนข้าง safe เลยครับ แต่ทำให้รู้ว่ามีคนส่องเราอยู่เหมือนกันนะครับแบบนี้ บิกตรอนครับ แอ็กเซอร์ แล้วดูฮะท่านผู้ชมครับ Secret มาเลเขา รออย่างเดียวแล้ววงอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับวงค่อนข้างจะมาไวฮะด้านบนสุดนี่เป็นลูป
อืม
เฮ้ยแล้ววงเด้งมาหา RRQ Athena ครับรวมไปถึง Power แปดแปด เค พี เอส Secret จีนอยู่ด้านนอกครับโอ้โหนิดเดียวฮะแล้ว
ครับ
โฟร์ เอ็ม อยู่สามนาฬิกา
เอาสิครับแบบนี้ยังไงดีครับบีบมาแบบนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าคราวนี้คดีมันไปพลิกอยู่บริเวณเจ็ดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาละ
ใช่ครับใช่ครับ
จากหกนาฬิกาอย่างเดียวตอนนี้นะฮะ หกถึงเก้าเลย
อืม
เข้าวงบันเทิงฮะและเข้ายากด้วยและโชคดีตรงทีมไทยไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็เซนฮะแหมขับรถผ่านลูไปแล้วมาจอดตรงนี้โอ้โหอยู่ในแอ่งของคารินโยคารินโยว่าไงคารินโยว่าไงขึ้น
เฮ้ย
scope มาแล้วต้องโดดลงมาก่อนแล้วนาวีขับรถผ่านมาบอกให้เพื่อนยังไงดีจะช่วยได้ไหมแล้วดูคาชาสกี้ยิงไล่ไปก่อน
แล้วดูท่านผู้ชมกับกอเซนเนวี่แกขับรถสเปซสปะซ้ายขวาไปหวังเอาจนรอดจากไคโอสกี้ให้ได้ครับ
ถูกต้องครับนาวี
โอ้
นาวีแปะ smoke ครับนาวี ก็เซนลำบากนะครับมาจอดโล่งๆแบบนี้แล้วดีเออยู่ด้านล่างเนี่ยเขา regroup กันสามคนแล้วด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้ราอุมครับไปน็อกแอ็กเซอร์แอ็กเซอร์นี่น็อกสองแล้วนะ
โอ้โห แล้วเรียบร้อยฮะนีม่าครับไปน็อกเซมาติชด้าของนาวีแล้วเรียบร้อยคาโอสกี้ไป headshot น็อกเรเวสได้เหมือนกันแล้วติ๊กซี่ไปน็อกนีม่าคืนมาครับ
แบบนี้ไม่มีรถจริงๆแล้วสำหรับนาวีครับแกเดินเข้ามาครับแล้วแก
เออ
fight เลยครับแล้วดูครับนีม่าโดนเก็บจากเกมไปครับแหมมือนี่ไม่ได้ชกลมนะฮะเก็บของครับตรงนี้แล้วโซเคไปซ้ำแอ็กเซอร์ไปสบายแล้วหลังจากน็อกเยอะเหลือเกิน
เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย โคลิน่าพาวเวอร์มาจ่ออยู่ขอบขอบวงครับตอนนี้เขาส่องส่องเข้าไปแล้วรีบเข้าไปก่อนครับกองโซ่ครับ
ถูกต้องครับ แล้วดูยังไงต่อครับโคนีน่าพาวเวอร์แล้วเข้าไปบิ๊กเกตตอนเลดเอเลียนขึ้นยิงมาต้องเอาออติมัสพามาฆ่าแล้วแหละตรงนี้ผมบอกก่อนเลยเฮ้ยเอาแล้วเลี้ยวหนีไปเลยฮะแล้วยิงตรงนี้ไหลเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บิ๊กแค่ตอน ต้อง มันจะไปเหลืออะไรล่ะ
บิ๊กเกตตอน
ไม่เขาบอกให้ double kill ไปเลยจากการยิงรถระเบิดไปครับ
โอ้แล้วบิ๊กเกตตอนรีบขึ้นรถเลยตรงนี้เหลือครบสี่ด้วย
โอ้ลำบากลำบนเหลือเกินนะตอนนี้
อ่ะแล้วเจ้านี้ครับเซนาเท็กซ่าครับไปน็อกโซเคของฟุตบอลิสโอโซเคนี่น็อกสองกันเลเจโดนน็อกไปเหมือนกันครับแล้วไปก็ตอนเลเลียนครับเคลื่อนตัวออกมาฟุตบอลิสจะยิงรับไหมแล้วจังหวะนี้ชาลีไปน็อกคาริโยของลูปเหมือนกันแล้วปีนหลบเข้ามาก่อนแล้วขึ้นขึ้นรถมาแล้วกอนโซโดนเก็บเกมไปเอเจโดนเก็บเกมจากแมททอยไปแล้วชาลีไปเก็บคาชาวสกี้
แล้วดูฮะไฮบอยไปน็อกใส่ไมโครบอยได้เหมือนกันแล้วเรออนครับไปน็อกเฟเดอรัลได้เหมือนกันลูปจบไปแล้วฮะท่านผู้ชม
โอ้แล้วนี่ครับโดนยิงรถระเบิดไปนี่เองครับชาวสกี้ครับ
โอ้ หมดโอกาสเก็บแต้มฮะลูปนะ
ไปเลย ใช่ครับไปซะแล้วยิงสเปรย์มาจังหวะนี้ลักซี่ครับเรียบร้อยได้แต้มคิวมาอีกหรือเปล่าแล้วโซเคครับแหมไหลตายไปแล้วนะครับแล้วดูลาอุมน็อกวงไป
โอ้ฟุตบอลก็ลำบากครับตอนนี้แล้วดูครับลักซี่พยายามจะปาระเบิดปา smoke ไปดูราอึมโดนเก็บ
เฮ้ย
kill จากลักซี่ไปตรงนี้เร็กซ์ไปน็อกใส่ไลเซนได้ด้วยครับ
อาคิวเทน่าผมบอกเลยโอ้บิ๊กตอเลเลียนหมดสิทธิ์แล้วนะผมว่าดูจากดูจากที่ที่เขาเหลืออยู่ตอนนี้นะครับส่วนอาคิวเทน่าเนี่ยมีโอกาสอยู่เพราะอยู่กลางวง
อืม ใช่ครับ มีโอกาสจะเก็บแต้มแซงไปฮะตรงนี้
ใช่ครับแล้วตรงนี้กอไผ่จะได้ไปน็อกเฮเว่นได้ทีมไทยของเราตอนนี้เปิดฉากยิงทุกทิศทุกทางเพราะตำแหน่งดีเหลือเกินนะฮะแล้วกอไผ่ไปซ้ำเฮเว่นออกจากเกมไปลักซี่รถไม่มีแล้วด้วยนะพี่อาร์เนี่ยผมดูอยู่เนี่ย
ถูกต้อง น็อกสองลักซี่รอดแค่คนเดียวแล้วไหลตายไปแล้วครับลักซี่ครับเป็นคิวของรอ
เอาเลยครับบิ๊กตอเรื่อยๆกำลังจะจบสิบสามหรือเปล่าท่านผู้ชมครับไอช็อตบอกเดี๋ยวจัดการให้ เคาะมิไปเคาะมินิคูณสี่ไปตาดีๆไปเจาะรถไปนี่คือรถไม่เหลือแล้วครับพี่ตอเลเลียน
ถูกต้องเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้สองคิวจากทีม Secret มาเลเซียครับ
ใช่ครับแล้วดูครับ power แปด เค พี เอส ครับเคลื่อนตัวมามี replay ให้ดูในช็อตไหนพี่อาร์ตช็อตของกอไผ่ลูดไปจังหวะนี้เฉียบเฉียบน้องกอไผ่
โอ้ ดูครับก็ไผ่ double เออเป็นน็อกและ kill ทันทีครับเฮเป็น เรออนครับ เลออนหม่งเข้ามาชนหินและเจ็บเรียบร้อยดีเลออนน็อกเองเจ็บเองระเบิดไปเอง
โทษทีเรียบร้อยกีวี่รถระเบิดไปครับโซเลตจนนี้เป็นน็อกกีวี่
โอ้
trade น็อกมาเหมือนกันแล้วกอไผ่ต้องรีบแปะ smoke ช่วยเพื่อนก่อนกอไผ่ว่าไงที่มันเปิดไปนิดนึงนะครับเจ้ารถมาเป็นบังเกอร์หรือเปล่าครับสำหรับ
อืม
power เสียไอซ์ไปนะครับแต่ power ตอนนี้น็อกอยู่หนึ่งครับกิวี่ครับเหลือสองคนต้องช่วยกันแต่ว่ากอไผ่เหมือนขับ เฮ้ยกอไผ่ขวามีคนเพื่อน
อืมดูครับ
แล้วซ้ายก็มีคนแล้วนาวีเดินเข้ามาแล้วที่โซเลตครับไปน็อกเบสสิบเอ็ดของอาร์คิวเทน่าแล้วมีคูโดนน็อกจากจีแซของซีเคจินไปแล้วจีแซเจ้านี้ไป double knock โอบอยครับอย่าได้กลัวตรงนี้แล้วชาลีไปน็อกกอไผ่เหมือนกัน
เอาละครับแล้วดูครับรอยเซนครับน็อกวงไปแล้วฮะโอ้โห บิ๊กตอนนี้สาหัสแล้วเหมือนกันลูชารี่ครับไป headshot โดน headshot จากทางด้านของทีทีไป
แล้วทิกซี่จังหวะนี้ไปน็อกคอสมอสได้แล้วล่ามาของทิกซี่ครับซ้ำไปหรือเปล่านาวีระเบิดเก็บคอไผ่จากเกมไปมาติดโดนน็อกจาก
แล้วติ๊กซี่
D2E ไปแล้วเก่งโซ่ฮะจังหวะนี้เก็บซิลิมน็อกไปแล้วนาวีจบไปแล้วครับ
อ่า
D2E ได้แต้มจากมาติดไปแล้ว จี แซ ได้แต้มจากโอบอย
ดูสถานการณ์ตอนนี้ในวงฮะ อาร์ คิว ชนะเข้าไปแล้ว Secret Jin ได้เช่นกันและ ทู เค ได้คิวจากทิกซี่ไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
แล้วมาติดยิงระเบิดใส่ จี แซ ไป ดี เอส Gaming จบไปแล้วเหมือนกันตอนนี้สิบทีมยี่สิบเจ็ดชีวิตและกิวี่ไปเก็บนาวีจากเกมไปแล้ว ดี เอ ตรงนี้กับเกงโซ่มีเรื่องหรือเปล่าครับแล้วชาลีโดนไหลตายไป ที ที โอ พี ได้แต้มไปแล้วโจ๊กเกอร์จากนี้ไปน็อก ที ที โอ พี เทรดมาเหมือนกันแล้วโซเลไปน็อกเกงโซ่เมื่อสักครู่นี้
เฮ้ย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  แล้วหันมาซ้ำทีทีก่อน้เลยครับโอ้โหไซรัสแล้วเมื่อกี้เขาเห็น
โอ
ตำแหน่งของ Secret Jin อยู่ตรงรถตรงนี้ด้วย
ใช่ครับแล้วรอเจ้านี้ระเบิดน็อกไปด้วยยูไฮบอยโดนไปโลวาซินโดนเก็บเกมจากเซนาเท็กซ่าฟุตบอลิสออกไปแล้วเก่งโซ่ไหลตายโซเลตได้แต้มไปแล้วซุกโฟเอ็มซุกซุกมาจังหวะนี้ซุกมาจังหวะนี้ขึ้นมาเรียบร้อยไซไลท์ด้านหนึ่งไปน็อกคอสมอสของซีเคจีมา
เรียบ
ดี ทู อี จังหวะนี้ไปน็อกแมททอยของซีเคมาเลเซียแล้วก็ตอนเลเลียจบไปแล้วท่านผู้ชม
แล้วไฮสกิครับแม่ตรงนี้ครับไปน็อกซาน่าของรอได้เหมือนกันแล้วลักซี่ครับได้คิวจากไอช็อตมาครับ
อุ้ยอุ้ย แล้วเซนาเท็กซ่าเลือเหลือหนึ่งครับไม่น็อกลักซี่ตายวงไปเมื่อสักครู่นะครับวิทูเคก็ตายวงไปเหมือนกันครับอัลฟาเซเว่นนะจบไปแล้วเหมือนกันตั้งเรื่องหกทีมสิบหกชีวิตแล้วเซนาเท็กซ่า headshot ไฮสกิน็อกไป โฟร์ เอ็ม ไฮสกิได้แต้มจากรอไปอาหรับสเลเยอร์จบไปติดอันดับเจ็ด
ตอนนี้เหลือหกทีมสุดท้ายท่านผู้ชมครับ และหกทีมนั้นก็เหลือแค่ อาร์ คิว เท่านั้นที่เหลือครบสี่คนด้วยนะ
ถูกต้องครับแล้วดูโซเลตโซเลตกับไซรัสอยู่ตัวติดกันเลยแล้วนอนเนียนๆอยู่ตรงนี้หลังหินแล้วด้านหลังนี่ scope ขึ้นไปดูกิวเว่
โอ้โหท่านผู้ชมครับเขา mark ครบหมดเลยเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหแล้วกล้องภาพมาแบบนี้ฮะ โฟร์ เอ็ม ครับเดินเข้าใส่กิวี่ ซานซานแล้วดูฮะโซเรสครับเก็บคิว ทู เค ออกจากเกมไปครับ
แล้วเป็น high ground ของ โฟร์ เอ็ม ที่จะเข้าหลังใส่กิวี่แล้วยิงหลังฟรีๆแบบนี้ซานซานครับไปน็อกกิวี่ได้
โอ้โหเรียบร้อย
เก็บกิวี่ออกจากเกมเลยครับ power จบไปแล้วครับพี่อาร์ต
อันดับห้านะครับตอนนี้พวกเขาแล้วเขาเดินใส่ ดี เอ เลยครับตัวนี้แล้วดูฮะ อาร์ คิว ชนะอยู่ในบ้านที่สุขสบายดีฮะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เขารับขอบวงอยู่แล้วด้านหน้าเป็นทีมซีเคทมาเลเซียดีทีขึ้นมาดูเนินต่ำแล้ว โฟร์ เอ็ม โอ้โหสารสารเกือบไหลออกนอกวงน็อกเหมือนกันนะครับแล้ว ดี ทู อี headshot น็อกเล็กซ์ไป แล้วตรงนี้ ดี ทู อี ว่าไงแล้วโซเลตตรงนี้ไปน็อกสาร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 ขอบวงโดนน็อกจนได้ครับแล้ว ดี ทู อี ดี ทู อี พยายามจะยิงลอดใต้ท้องรถมาจังหวะนี้แมททอยไปเอา snap อยู่ ดี ทู อี กำระเบิดหน่วงไว้แล้วป่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วโซเลต headshot ซาซาจะเกมไปเกือบคดีพลิกสำหรับ
โอ้
ดี ทู อี
โอ้ยแล้ววงเด้งออกไปหา โฟร์ เอ็ม ครับท่านผู้ชมครับ แล้วแบบนี้ไซรัสไปน็อกใส่ซุกได้ แล้วเขาสเปรย์
แล้วโซเลต อุ้ยเข้าหลังนะครับตรงนี้ครับไซรัสจังหวะนี้ไปเก็บซุกออกจากเกมไปทีมซีเคทมาเลเซียต้องระวังแล้วจังหวะนี้ซินเหอซินเหอคูณสี่ เอ็ม โฟร์ แล้วมาจอดรถรับเพื่อนไม่ทันซินเหอน็อกโซเลตไปครับมาช้าไปเสี้ยววินาที
หืมเรียบ โอ้ยังเฉียวเมื่อกี้ซินเหนือแกยิงเป็นชุดๆไปเลยนะเมื่อกี้นะ
ถูกต้องครับ
โอ้แล้ววงมันวงมันแรงครับจะปั๊มอาจจะยิงซินเหอสละชีพเพื่อชาติไป
โอ้โหแต่แล้วเข้ามาตรงนี้ทีมซีเคทมาเลเซียจะ fight กับด้านหน้าของ RRQ Athena และดีดีไปน็อกยูไฮบอยได้แล้วเล็กซ์โดนน็อกจากเออร์นี่ศูนย์เจ็ดไปเออร์นี่ศูนย์เจ็ดได้เก็บแต้มจากเล็กซ์ไปและดีดีได้แต้มจากยูไฮบอยไปทีมซีเคทมาเลเซียออกจากเกมตอนนี้เหลือสองทีมเจ็ดชีวิตครับแล้วจีนายเดินขึ้นมาจากวันนี้เก็บโซเลออกจากเกมไปเหมือนกัน
โอ้โหท่านผู้ชมครับเหลือสองทีมสุดท้ายครับเป็น RRQ Athena กับคราฟดิจิตอลแอตแลนติกครับ
เฮ้ย พี่อาร์ตและ ดี เอ เนี่ยเดือดร้อนเนี่ยต้นนะแกล่างมาเป็นที่สองนะฮะ
จริงฮะ
ที่ไปติดอยู่ในเนินต่ำของซีเคทจิน
อืม
นี่ครับแล้วดู RRQ Athena ครับขับมา regroup กันสี่คนตรงนี้ครับ จี ไนน์ เออร์นี่ศูนย์เจ็ด ดี ทู อี และเบียร์สิบเอ็ด และไซรัสครับนอนเนียนอยู่หลังหิน
มาครับแบบนี้โอกาสที่ RRQ Athena จะได้แชมป์นี่เขาคงไม่ไกลเกินไปครับเซลิมกับไซลาสครับ
ซิลิม
อาร์ คิว แกไม่ประมาทเลยครับเกมนี้ ยังไงฮะ
ติดกว่านี้ก็ข้าวเหนียวแล้วฮะ
<laughs>
ผมบอกก่อนเลย
แม่ยืนกัน แน่นๆเลยฮะตรงนี้
ไม่เหมือนกลัวโดนด่านะฮะผมว่ารู้สึกดูลักษณะนี้
ครับผม <laughs> เล่นกันแบบว่าเกรงกันหมดทั้งนี้
เกรงนะรู้สึกดูเหมือนเกรงแล้วทีนี้ซิเรียบร้อยขนาดตัวติดกัน
และเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ศูนย์เจ็ดนะหงายชะดาไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแล้วแกยังคงมาตรงนี้ซิลิมพรีไฟไป ทีนายครับชุบเอิร์นี่ขึ้นมา ซิลิม
ดูครับ เซลิมครับ
จีนาย
จีนามายืนโล่งๆอย่างนี้แล้วนะ
ไม่เอา airdrop แล้วจีนายบอกนะครับวันนั้นแจ้งเกิดอำเภอไปทีนึง
ครับผม <laughs> วันนี้กระสุนเยอะแล้วฮะ
เอาสุดเยอะโทษที
ครับผม
ดีดู
มาครับ
เรียบอ้าวจีนาย
เรียบร้อยอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งฮะ
โอ้นี่มันคอนเทนต์ชัดๆจากที่จีนายชุบเออร์นี่ตอนนี้เออร์นี่ชุบจีนายแล้วฮะต้องบอกว่ามัวเปิดไปสอง
เขาเริ่มใกล้เข้ามาแล้วป่ะฮะ
ที่เดิมฮะ
อ่าแค่รวมมาอีกหินหนึ่ง
คือมันมันเป็นทางโล่งๆพี่อาร์ต คือน็อกได้ก็ซ้ำไม่ได้ครับเพราะข้างบนมันเป็น high ground นิดๆเนี่ยเหมือนอาคิวเทน่ารอวงฟ้าครับรอวงฟ้าให้ทำร้ายใส่
ใช่
ดี เอ ครับ
ครับผม คือตอนนี้ถ้าวงเก้าก็จะไม่มีวงข่าวแล้วนะฮะ
อืม
โอ้โหเน้นจัดฮะคิว แล้วกดสายไซริม แล้วมีคนขึ้นรถหรือเปล่าเรียบร้อยฮะเออนี่เปิดน้องเสร็จสายลับไปแล้ววิ่งเข้าใส่เลยฮะแบบที่ จี ไน ฮะเปิดมาแล้วฮะตรงนี้
ลาดีดีวิ่งมาด้วยคราวนี้วิ่งมาสี่ไม่ได้วิ่งมาคนเดียวนะฮะ RRQ Athena แก๊งฮะมาจังหวะนี้โดนลูดบาดเจ็บหนักหลังหินว่าไงแล้วซิลิมวงฟ้ามาวงฟ้ามาแล้วซิลิม
เฮ้ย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 
headshot น้องดีดีไปแล้วเดินออกมาเออร์นี่ trade มาเรียบร้อยครับ
ถ้าซีริมเปิดมันน็อกสามเลยผมบอกเลย
อาคิวเทน่าครับกินไก่ไปครับในด่านวิเคนดี้ครับท่านผู้ชม
มา กลับมาจนได้เลยครับสำหรับ RRQ Athena ฮะเกมนี้
ช็อตนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นนะเพราะวิ่งสี่เนี่ยถ้าเก็บสี่ต้องยอมรับแต่ถ้าวิ่งหนึ่งแล้วโดนเก็บหนึ่งเนี่ยคนที่โดนหนึ่งเนี่ยต้องโดนด่าครับผมบอกก่อนเลยโอ้โหอาคิวเทน่าครับต้องบอกว่าโชคดีครับ
ครับผม แม่
ผมถ้าสั่งผมสังเกตนะ move เดียว
มูฟเดียวนะ
move เดียวเข้าบ้านนี้ นะครับแล้ววง
เลือกพวกเขามงลงเลือกพวกเขา
เกี่ยวบ้านนี้ โอ้โห
นะครับ
ต้องบอกรู้สึกจะได้ไปเก้า kill ประมาณนะครับรู้สึกจะประมาณเก้า
คิวใช่ฮะ
kill ถูกต้องครับเอาละท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยวงเนี่ยค่อนข้างกลางๆพี่อาร์ตวิคดี้ไม่ค่อยได้กินน้ำ
ครับ จริง
ทำให้ทุกทีมเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายครับก็มีทีมไทยของเราทั้งสามทีมเนี่ยเข้ามาในอยู่ในวงกันได้สวยๆเหมือนกันนะครับในช่วงกลางๆเกมแต่ว่าพอช่วงท้ายพอวงมาอัปเดตเนี่ยใครมีบ้านมันก็ได้เปรียบก็ต้องยอมรับว่าอาคิวเทน่าได้เปรียบเพราะมีบ้านเล่นแล้ววงดันไปจบบริเวณตรงนี้ครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ใช่เลยครับ
ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเหมือนกันส่วนบางทีมครับก็อย่างนาวีอย่างเงี้ยมาสวยเหมือนกันนะแต่ข้อเสียของเขาคือไม่มีรถ
อืม ครับ
แกวิ่งมาตลอดทางเลยเข้าโกโลก้ามาแล้วก็ไม่มีรถอยู่ดีครับ
ครับผม ก็มงเข้าไป
ถูกต้องเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้เราผ่านไปแล้วสองรอบโดดนะครับเรายังเหลืออีกสามรอบนะครับรอบหน้าครับท่านผู้ชมครับจะเป็นมิรามาเดี๋ยวเราเบรกไปดูการวิเคราะห์จากพี่บอมกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูการโดดรอบที่สามครับ
นะครับ ครับ
เอาละครับ ทีนี้มาดูคะแนนรวม สอง เกมครับ อันนี้เฉพาะ week ที่ สาม เท่านั้นนะครับ ในรอบ Super Weekend ครับ ตอนนี้ RRQ Athena Thailand นะครับ ขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่งครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบเก้า แต้มครับ ส่วนที่ สอง ครับ ยี่สิบหก แต้มครับ ตามอยู่ สาม แต้มครับ ส่วนทีมไทยทีมอื่นครับ ทีม Secret Jin Thailand อันดับที่ หก Power แปดแปด อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ ต่อไปครับไปดูคะแนนรวมของทั้งหมด สามสิบสอง เกมครับ ผู้ที่นำเป็นอันดับที่ หนึ่ง อยู่ครับ ก็ยังคงเป็น Bigetron Red Alien ต่อไปนะครับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ที่สอง โฟร์ เอ เอ็ม จากจีน สามร้อย ร้อยห้าสิบ โอ้ต่างกันแค่แต้มเดียวครับ ส่วนทีมไทย RRQ Athena ครับอยู่ที่สามครับสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ห่างกันประมาณ ห้าสิบ แต้มเท่านั้นครับ ผมถือว่ายังไล่ทันนะครับทีมไทยทีมอื่นครับ Power แปดแปด นะครับคะแนนรวมนะครับ สามสิบสอง เกมครับ อยู่อันดับ หก ทีม Secret Jin Thailand อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เกมที่ สามสิบสอง นะครับฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ